วันนี้ในอดีต เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2533 พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินไปยังกองบัญชาการกองทัพอากาศ เพื่อรับเสด็จสมเด็จพระราชาธิบดี และพระราชินีแห่งมาเลเซีย ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะพระราชอาคันตุกะของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ระหว่างวันที่ 17 ถึง 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2533